สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้พิเศษนะครับก็คือเป็นการทำ mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆ อีกหนึ่ง mod นะครับนั่นก็คือ VS Whitty เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ เออ <laughs> ในที่สุดก็ได้เล่นใช่ไหมขอโทษทีนะฮะ พอดีแบบโอ้โหตาราง mod เยอะมาก เกมนี้ mod เยอะจริงๆนะทำไม่ทันจริงๆครับ พี่ปั่นให้เร็วที่สุดแล้วนะฮะ นี่แบบที่ผ่านมาแบบลงวันละสามคลิปสี่คลิปแล้วนะ mod ก็ยังไม่หมดสักทีนะ สุดยอดจริงๆนะ Friday Night Funkin' เนี่ย ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะครับสำหรับคนมาใหม่นะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลย เป็นแบบเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ Retrospector นะฮะ เฮ้ย อย่างเท่ เอาอ่ะ จัดมาเลย Whitty Come on Come on yeah เออ มา เออ เออ โอ้ย กดไม่ทัน เออ มา เออ come on yeah โอ้ย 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 โอ้ โอ้ย มันรัวเกินไปไหมเนี่ย ปวดมือแล้วนะ เออ เออ มา come on yeah เออ มา โอ้โห โอ้ย ปวดมือ เออ yeah มาเลยเวตตี้ come on โอ้ โอ้ อ่า เฮ้ย เฮ้ย มา ไหน เอาไหม ปวดมือ ขอพักแป๊บหนึ่ง นะ ขอพักแป๊บหนึ่ง
Three, two, one,
โอ้ยแหม ขออีกรอบ Yeah ว้าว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 มา เออ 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 Yeah Yeah มาเลยมาเลย เมื่อยมือ <laughs> เมื่อยเกิน นี่มันมดทรมานร่างกาย โอ้ย มา Yeah come on วิตตี้มา เออ ดูเดือดดูเดือด เลือดพล่านเออ เออ โอ้ย จบสักทีอะ <laughs> ยังไม่จบอีกครับ โอ้โห โอ้ โอ้ อ๋อ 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 โอ้ย โอ้ย เอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ มา เออ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย โอ้ย จบแล้วใช่ไหม จบเถอะ พี่ปวดมือมากเลย ขอบคุณพระเจ้าในที่สุดมันก็จบแล้วสักที เออเออ เออ ยังไม่จบอีกเหรอ กูตายกูตายกูตาย โอ้ย เออ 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 มา ขอเรียกว่ามดทรมานร่างกาย โอ้ย โคตรเมื่อยเลย โอ้ย เออ มา โอ้ย โอ้ย เออ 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 โอ้โอ้เหนื่อย อ๋อ โอ้ยเยอะเกินปวดมือ โอ้ยปวดมือ โอ้ย โอ้ มันไม่ใช่ระดับที่มนุษย์เล่นได้ไม่ โอ้ย โคตรปวดมือเลยตอนนี้ เออ มา โอ้ พลาดไปสองร้อยเก้าสิบห้าตัว โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่อยากให้พี่เล่นมอดนี้ พี่เหนื่อยเหลือเกิน ขอพี่ไปพักก่อนนะ ยังมีอะไรอีกไหม โคตรเหนื่อยเลย โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น เอ๊ะ มาต่อกันเลยกับ Kamex Remix วู้ เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เปรียบเทียบกัน ชอบแบบไหนกว่ากันก็โหวตกันมานะฮะ
Three, two, one.
เออ มา เออ เหนื่อย ปวดมือจังเลย เออ เออ มาเลย Whitty Remix อีกแบบหนึ่ง เออ เฮ้ย เพลงนี้เพราะดี รีมิกแบบนี้เพราะดีนะ น้องๆชอบแบบไหนอย่าลืมโหวตกันมานะฮะ พี่จะได้รู้ว่าน้องชอบแบบไหนกัน เออ แต่รู้แต่ว่าทั้งสองแบบ ปวดมือทั้งสองแบบเลย เมื่อย เมื่อยมือแล้วอะ โอ้ย มา เออ เอาว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ดู เออ มาเลยวิตตี้ ตืดตืด ตืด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 เออ Yeah เออได้อยู่ได้อยู่ เออ โอ้ย โอ้ย อ๋อ มา โอ้ย เออ พยายามเล่นแบบไม่สแปมคีย์บอร์ดนะฮะเออ ท้าทายตัวเองมา มา โอ้โห โอ้ย เออ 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 โอ้ เออ โอ้ย ปวดมือ เออมา yeah here we go เออ โอ้โห โอ้ โอ้ เออ เออเออ หายใจก่อน มา เออ อ่ะ โอ้โห เออ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod Whitty นะทั้งสองแบบนะฮะ ทั้งแบบ Retrospector แล้วก็แบบ Kamex นะฮะ น้องๆชอบแบบไหนอย่าลืมโหวตกันนะฮะสำหรับพี่แบบ Retrospector ถือว่ายากกว่าเยอะมากๆนะฮะ คือตายได้อะแต่ไอ้ Kamex คือ เราไม่สแปมคีย์บอร์ดเรายังผ่านได้นะ แต่ถ้าเกิดให้พี่เล่นไอ้ Retrospector แบบไม่สแปมคีย์บอร์ดยากมากนะ มันต้องมีช่วงที่แบบสแปมอ่ะ เพราะมือมันไปไม่ไหวแล้ว แบบพี่ปวดมือมากเออจริงๆ โอ้โหโหดจัดเลย แต่ก็ยังโอเคนะ ยังผ่านมาได้นะ สุดท้ายผ่านมาได้ได้ไงวะ งงมากเลย เออแต่ก็พยายามท้าทายตัวเองด้วยนะครับ ก็คือแบบเราท้าทายแบบพยายามจังหวะไหนที่แบบเราไม่ไหวจริงๆ เราค่อยสแปมคีย์บอร์ดเออแต่จังหวะไหนที่แบบเรายังพอไหวอ่ะลองเล่นจริงๆดูเออมันก็จะสนุกไปอีกแบบนะฮะ ขอบคุณน้องๆมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่ปน AlmondBON นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ เป็นห่วงทุกๆคนมากเลยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะ ยังไงดูแลสุขภาพกันมากๆนะฮะ ทั้งตัวเองและทั้งคนในครอบครัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับน้องทุกคนเลยนะครับสำหรับน้องที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะครับที่ผ่านมานะ ยังไงคลิปนี้ขอไลค์กันเยอะๆนะฮะ ปวดมือมากเลยครับผม ขอไลค์เป็นกำลังใจหน่อยเออสำหรับคลิปนี้พี่พลลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย peace วู้ไป แล้วเจอกัน โอ้ย เยอะเกิน ปวดมือ